สามตัว
ครั้งสุดท้ายแล้ว
สามตัว
ฮะ
หกห้าสองเลขท้ายตัวที่แรก
ห้าสอง
หกห้าสอง
อืม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่
รุ่นรุ่นเลขท้าย
หลักที่ห้านะคะออกรางวัลเลขท้ายสองตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
เลขท้ายตัวนี้ เอาหาสองบ่มีเด้อบัดนี้
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครับ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เอารุ่นน้ำกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย เอ้ย รุ่นทางนี้เป็นหยังล่ะ
รุ่นตัวรุ่นทั้งไหนกันรุ่นตัวรุ่นทั้งไหนมันแก่
หกห้าสองบ่มีดอก
สองสอง
ข้างหน้าตัวใดพ่อตัว
ทางนา
หก
สองหกแปด
สองหกแปดกับหกหนึ่งสาม
หกหนึ่งสาม
เอา รุ่นรางวัลเลข
แต่เลขหกติด
สองตัวกันจังรุ่นลอตเตอรี่
เออ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
จะได้ถูกรุ่นสามตัวเนี่ย
เลขที่ออก
เลขท้ายสาม
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
โอ้
ออกเลข
ศูนย์ศูนย์
หนึ่ง
ออกเลขเคียง
หนึ่ง
เออ
บินได้หลวงนั่น
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
มาอุดรสิบ
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวครั้งที่สอง
ไม่ได้ซื้อแล้วศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เลขที่ออก
งวดที่แล้ว
เลขท้ายสาม
ศูนย์
ซื้อ
ตัว
ศูนย์หนึ่ง
หลายลอตเตอรี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
บ่มีดอก
เลขหน้าออก
รางวัลเลขท้ายสาม
อันศูนย์เก้า
สองหก
ตัวออก
ศูนย์แปดศูนย์หยัง
แปด
ครบแล้วนะคะ
สิพ่อเลยรุ่นอยู่
แล้วก็
ลำดับต่อไปนะคะจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
ออก หกหนึ่งสามเลขท้ายออกหก
มีเงินรางวัลรางวัลละสองพันบาท
ห้าสองแล้วก็ ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ
ลอตเตอรี่
เอาเดือนไปใส่
จาก
ลุ้นเลขท้ายสองตัว
ว่ามันนอนเนี่ยเขาเขาเอารถออกไปตัวเขาไปทาง
หกหนึ่งสาม
จะใช้
ไหนมา
บ่
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
อืม
หกหนึ่งสามกับอัน สองหกแปด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว เลขท้ายสองตัว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สอง
อ่ะ
ปู่ย่าตายายเองสิ
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
รุ่นคนเดียวดอก
ผู้ที่ทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะหลักหน่วยเป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะพันตำรวจเอกจารุพันธ์เสริมพงศ์
บ่มีดอก หลายๆใบก็บ่มี อ่ะ รุ่นตัวใด
รองผู้บังคับการส่วนตรวจสอบสำนวนคดีอุทธรณ์และฎีกาสำนักงานกฎหมายและคดีนะคะและหลักสิบค่ะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินคุณวีรศักดิ์ตะเพียนทองผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานที่หนึ่งค่ะ
รุ่นนำกัน แสงแดด
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เอาให้ได้เฮ
วันเลขท้ายสองตัวมาแล้ว
กล่องมั่วๆจะบ่ได้เซ็ตกล่อง
เลขท้ายสองตัว
สิบ่ติดหนึ่งติดศูนย์บ่
เก้า
ฮะ
เอามีเก่าแม่ เก้าล่าง
จังใดก็ออกมาโหลดให้มันถือทั้งล่างทั้งบนแน่ ให้ถือล่างไว้ก่อนอันดับแรก
มาแล้วครับมาแล้วครับ เลขท้ายสองตัว
ในห้องทองไปสิ
สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ให้ได้เฮก่อนเด้อ
เลขที่ออก
สุขใส
ห้าศูนย์โอ้
ห้าศูนย์โอ้บ่เป็นได้อยู่บ่
ห้าศูนย์ล่าง
ได้อยู่
เห็นไหม
โอ
ได้เลย้ค่ะ
ห้าศูนย์ล่างโอ้โห
ออก
โอ้
ของ
เลข
ยศูนย์ห้ามันข้างบน
ของอ่า
ออกเลข
แต่ว่า
เอฟซี
กันเขา
ได้คือเก่า
โคราชครับผมนอกเพิ่นว่าเพิ่นสื่อหาศูนย์ศูนย์หาเยอะมากครับผมออกล่างห้า
ได้ล่าง
ออกล่างหา
ศูนย์
ได้อยู่ค่ะท่านผู้ชมได้
ศูนย์นี่
นี่ครับ
ห้าศูนย์
เพราะว่า
ห้าศูนย์ล่าง
เลขแม่น่ะหนึ่งศูนย์ห้าแม่ก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์
แม่ทาวีก็ให้
ออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ศูนย์หา
ใส่เลขกัน
เดี๋ยวเบิ่งกัน ได้หลายอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ตำบลท้ายช้างอำเภอ
มันออกบนออกล่าง
เอา
จังหวัดพังงาค่ะ
รถเอา
ได้ทึนไปแล้วล่ะ
ประชาชนผู้สนใจ
อืม
ขอกำไรฮ
ดังหาศูนย์แม่
ชมการ
ดัง
ะ
ถ่ายทอดสดได้ทางสถานีโทรทัศน์ทีวี
นี่วันนี้ วันนี้ดังนี่หาศูนย์ นั่นช่องข่อยตรงเครือคุณชมดังเลยหาศูนย์
ตั้งแต่เวลาสิบแปด
บ่
ศูนย์ห้าน่ะ
นาฬิกาห้าสิบ
แมน
ของแม่ผู้ใหญ่ใจดี
นาที ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐ
ห้าศูนย์ศูนย์
โอ้ผู้ใหญ่
ทีวี
ห้า
ใจบุญ
สิบสี่นาฬิกา
ดังมากเลย
อืม
เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู
คิดว่าเลขมาศูนย์บน
ดอท จีแอล โอดอท โอ อาร์ ดอททีเอชแอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
บนก็ให้ออกศูนย์เด้อเด้อ ข้างบนออก
จี แอล โอ
อุ้ยเสียดายท่านผู้ชม
Official และ ไลน์ Today นะคะ
ศูนย์ห้านะเอาหลาย
เสียเสียดาย
รับฟัง
ห้า
เนาะ
การถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ศูนย์นี่เอาหน่อย แต่ว่าก็ยังได้
ใครอยู่มันยังได้กลับ
ประจำ
ซื้อได้สอง
กันอยู่
เอ็มความถี่
เจ้าบัดนี้
แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเฮิรตซ์ตั้งแต่
กับว่าอยู่นี่มีอีกอยู่บ่เบิ่งกันนะ
ก็ถือร้านนี่เนี่ยคือกลุ่ม
เวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
เบิ่งกันนะ
โคราชเขาให้
น้ำบักโจมีบ่มีแต่ศูนย์หกศูนย์เก้า
เขาให้ก๋วยเตี๋ยวเรือโคราชเลย ศูนย์ห้า
โอ้ยมีแต่ศูนย์เก้าศูนย์
ต่อไปนะคะ
เม็ดเดียว
หกมึงดูล่ะล่ะ
ท่านประธาน
เสียดายเนาะบ่ซื้อ
น้ำ
กรรมการ
เอ๊ะ
บุกโจ
บัตรโดนเนาะเขามาซื้อมาบ้าน
ซึ่งในวันนี้ได้
เออ
เคยซื้อขึ้นแล้ว
รับเกียรติจาก
ศูนย์ห้าเบิ่งแน่มันสิออกบนก็ได้
อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและ
มา
ศูนย์
สวัสดิการ
กันแล้วเลข
ห้านะ
คุณกันตพงศ์วร
คันซื้อแต่เมื่อวาน
อืม
สว่าง
ก่อนใครอยู่
ข่อยซื้อแต่เลขติดศูนย์เบิด
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะ
บนล่างบนล่าง
บ่คิดว่ามันสิ
ว่าจะได้
เอาลอตเตอรี่
มากัน
กรรมการออกรางวัลในหลักใด
ก็สิบ่มีบ่ฮะ
กันจนออก
เสี่ยงลูกบอล
ให้เขาเจ้า
เนาะ
หมายเลข
ออกนี่
แหม
เรียงลำดับก่อนหลัง
อันเดียวหาศูนย์
ฮะ
แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
ลอตเตอรี่สิบ่มีบ่มีศูนย์สี่
ไล่หา
ศูนย์สาม
นั่น
โอ้คนคนถือหลายหาศูนย์
ศูนย์แปด
หาศูนย์
นะ
เป็นไปสั่ง
ถือหลายอยู่คน
คนถือหลายหาศูนย์ศูนย์หา
ศูนย์แปด
เพราะว่ามันเลขออก
นี่ศูนย์ห้าโอ
หาศูนย์เล้ขออกหา
ย
ท่าน
ศูนย์
หามีแต่ศูนย์
ประธานกรรมการ
เพราะ
ห้า
เสี่ยง
เพราะว่าเลขมันออก
ห้าศูนย์อยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
ได้
เพราะว่าเลข
มันมาข้างทีจะบอกศูนย์หาลอต้เตอรี่
โอ
กรรมการออก
ลอตเตอรี่บ่ได้
มี
รางวัลประ
บ่
โอ
จำหลัก
เพราะว่าเลขมัน
้ย
หมายเลขเป็น
ออกตัวคน
อันนี้แต่หก
คนเล่นอยู่
แต่สาม
ศูนย์
เพราะ
ศูนย์
หกศูนย์หก
ว่าคนเล่นมาประจำเลขตัวนี้มันกันอยู่ตล้อดนะ
โอ ยหอดบ่มี
กรมและกฎหมายสถานกรรมการ
ว่าแล้วจะออกหาศูนย์
หอดบ่มีมีแต่ศูนย์ห้าสองใบ
หาศูนย์หาเก้าดังครับผม
เพราะว่ามันเลขมันเล่นมันคน
รับหมายเลขเป็นลำดับ
แล้วให้ท่านผู้ชม
มาเล่นมาตลอดเลข
แมน
บ่
ตัวนี้มันต้องซื้อประจำ
เพราะว่าเลขมันมันบ่มีนะแม่ในแผงมันบ่มีหาศูนย์
อืม แม่นหาศูนย์
มันดังนี่วันนี้หาศูนย์ศูนย์หาในช่องข่อยตรงเต็มเลยของข่อยนู่นช่องข่อย
ศูนย์นี่บ่มี แต่ศูนย์ห้า
เยอะเลยหาศูนย์ศูนย์หา
แม่คิดว่ามันสิออกบนกับมาล่างเนาะ
แมนเขาให้บนร้ายก็จะให้บนร้ายแต่ออกลาง
หมายเลขประจำหลักพันนะคะ
เลขหน้ามันออก
ศูนย์ติดบน
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
สองหกแปดกับหกหนึ่งสาม
ก็มีแต่ศูนย์หาส่วนหลายนี่
สองหกแปดเออ
ได้หมายเลขห้าค่ะ
เป็นหาศูนย์เลขนี่ก็หาศูนย์หา
กรรมการ
ข้าง
นี่วง
ออกรางวัล
บนค่อยถือกอีก
ห้าศูนย์
วงไว้นี่ก็ศูนย์
ภา
ถือกสาม
หา
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
ตัวบนเอาท่านผู้ชมรุ่นน้ำกันผู้ใดถือกแน่
วงไว้นี่ก็เป็นศูนย์หาเลข
ฝากไลค์ฝากแชร์
หยิบลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เด้อ
สั่งกระบองแล้วก็เบี้ยแก้มาได้ค่ะเบี้ยแก้รุ่นหอมหอมห่มจีวรนะเบี้ยแก้เนาะ แล้วก็ครีมสั่งเข้ามาได้ผู้ใดถือเลขห้าศูนย์ศูนย์ห้า อุ้ยกันออกศูนย์ห้าได้หลาย
ประธานลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
คันออกบนได้หลายคนถือหลายครับบนคนซื้อ
เออ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบ
บนหลายแต่เขาซื้อคือเก่าหันละบนล่างเก่าหันละ
แม่ก็ซื้อเท่ากันล่างกับ
เขาก็ซื้อบนล่าง
ล่างเท่ากัน
แมนบนล่างเก่าหันละ
ได้หมายเลขหกค่ะ
เออ ได้สองเจ้า
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย
น้ำโจบ่ถือเลย
แต่ว่ามันสิซื้อมือเลขออกมันสิได้บ่เต็มคัน
ไปนัก
พรไกรสูงเนิน
ผู้ซื้อแตะกอนมันได้เต็ม
ตัวหนักอยู่ถือว่าตัวหนักอยู่
อัยการค่ะ
เออ
ลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไป
ศูนย์เก้าศูนย์ สามศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์หกนี่ตัวหนักอยู่นี่แม่ศูนย์หกศูนย์สามศูนย์เก้า นั่นแม่วิทย์เมื่อวานนี่ศูนย์ห้าบ่เอา
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
นี่ ซื้อศูนย์เก้าศูนย์สามแล้วฝันดีนะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
มันจะหลวน
ได้หมายเลขหนึ่ง
เอา
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
ผู้ใดถึงแน่ค่ะถึกบ่ถึกบ่ น่าสิถูกกันอยู่นะ
คุณวีรศักดิ์ตะเพียนทองผู้อำนวยการ
ถูก
ซื้อบนกับล่างซ้ำกันเลย
สำนักตรวจสอบ
ถือหลายดอกเลขหาศูนย์
และประสิทธิภาพการ
ก็ถือร้าย
คนนำตลอด
หนึ่งจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลข
สิบ่ถือ
คันศูนย์
เป็นลำดับต่อ
บ่ถือก็ข่อยนี่แหละหาศูนย์
คันศูนย์เก้าแห่งคนแห่งสิถูกหลายเด้อ
อืม
ศูนย์ห้ายังสิบ่หลาย
ศูนย์เก่าบ่หลาย
อืม
เพราะว่าเก้ากับศูนย์ล่างไม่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 มันด้วยกันแม่สระบุรีเก้ากับศูนย์บ่แม่นกันเทีย
เลขผู้ใหญ่ใจบุญ แม่นแม่น
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ
มากกับมากกว่ามาหน่อย เราให้ศูนย์ห้าหาศูนย์เรามากลับนึงเลย
เอาเทียบข้างบนมันศูนย์เก้าเด้
กรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
แมน
เอาถ้ารุ่นบน
สองคู่หนึ่งศูนย์ห้ากับศูนย์เก้าหาหนึ่งเรามากลับนึงไม่ได้หรอวะ
ได้หมายเลขสี่ กรรมการออกรางวัล
อืม
ถือคู่หวัดเด้อเลขล่างเนาะ
ประจำหลักร้อยเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังคุณอารีวรรณาเจริญกุลผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบภายในสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
อืม ถ้ารุ่นเลขบน เอาให้ถือบนถือล่างให้ได้เฮ
ถือล่างก็ถือบนนี่แม่บ่บนก็ล่างนี่แม่แค่บ่ถือก็บ่ได้สิ
ได้แล้ว แต่ก็ซื้อเบิดหลายเด้อ
ห้าศูนย์สิ
ซื้อเบิดหลายอยู่แต่ว่าก็สิได้กำไร
อืม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะและกรรมการท่านสุดท้ายค่ะได้แก่กรรมการหมายเลขสองกรรมการ
หลายหมื่นอยู่เนาะ
มาลุ้นต่อครับผมเนาะ
ออกรางวัลประจำหลักหมื่นเป็นผู้แทนและขณะนี้กรรมการ
เอาถ้ารุ่นรางวัลที่หนึ่ง เลขผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็เลขแม่สว่างเขา
เพราะว่าผมซื้อบนกับล่างครับผมเนาะ
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ
ศูนย์ห้า
มาครับผมลุ้นต่อครับผมเนาะ
ห้าศูนย์เออเพิ่นให้ตรงตรงห้าศูนย์
ลุ้นต่อครับลุ้นต่อ
โอ้ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเลขแม่
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงเพื่อบรรจุลูกบอลหมายเลข
สารคาม เอาสิเปิดแล้วบ่นี่
เปิดแล้วเด้
ไว้ภายใน
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาสิเปิดแล้วบ่นี่
และแสดงให้
รุ่น
เอา
ประชาชนผู้เข้า
ตัววัน
ถ้ารุ่นเฮา
ชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหก
ถ้ารุ่นถ้ารุ่นได้เฮ
มาแล้วครับผม
ให้ได้เฮอีกเด้อสามตัวตรง
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขที่ออก
เลขที่ออก สามตัวตรง
อิหยังวะ
แปดสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด
นั
สามเจ็ด่
โอ้
นแต่ว่ามันสิ
เห็นไหม
ย
ว่าของอีกเลข
เห็นไหม
เลขเบิ้ล
เบิ้ลแท้เห็นบ่
เฉพาะคนถูกอยู่ดิ
วันทิตย์เนี่ย
คนถือหลายอยู่ดินี่
เลขเบิ้ลแท้
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ป้าซื้อเก้า
สามเจ็ดเจ็ด
สาม
เก้า
เก้าเก้า
สี่เจ็ด
นี่ครับ
แปดสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด
ซื้อเก้าเก้า
สามเจ็ดเจ็ดอีกว่าได้ไหม
แปดสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดนะครับ
ไม่มีรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล้
โอ
เลขที่ถูกรางวัลคือ
สามเจ็ดเจ็ด
เลขไหม
เก้าเก้าก็บ่ได้เนาะ
เม ย
มันเบิ้ลแท้เพราะว่าคุณที่เราเห็นบ่
แปดสี่เจ็ดสามเจ็ด และ
ซื้อแต่เก้าเก้ากับหกหกผู้ใดบ่ซื้อ
เจ็ดศูนย์ศูนย์งวดนี้ออกสาม
แปดสี่
หกหก
เจ็ดเจ็ดครับผม
เจ็ดสามเจ็ดแปด
นี่ครับ
เก้าศูนย์ศูนย์น่ะมาเจ็ดเจ็ด
โอ้ยออกว่ามีแนวรุ่นเด้วแนวนี้
เนาะ
สำหรับผลรางวัล
เก้าเก้าก็บ่เก้าเก้าเนาะ
สามเจ็ดเจ็ดครับผมเนาะ
มันหยังวะ
อืมเป็นเจ็ดเจ็ดอี
ก็ถือว่างวดนี้
ซึ่งมาจากผล
กว่านี่ไหม
ถูกอยู่ครับผมเนาะ
โอ้ย
รางวัลที่หนึ่ง
ห้าศูนย์ศูนย์
และ
เงิด
ห้า
รางวัลเลขท้ายสอง
หลาย
มันก็บ่มีแนว
ตัวของสลากกินแบ่ง
เลขมันก็บ่มีเลย
เขาเจ้าอยู่ว่าเลขสิเบิ้ล
วันที่สิบหกกุมภาพันธ์
เบิ้ลเพิ่นก็ว่ามัน
เออ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีดังต่อไปนี้ค่ะ
สิเบิ้ลแต่ว่าเพิ่นว่ามันสิมาเก้า
ข่อยกะย่านว่าอยู่มันสิออกเลขเบิ้ลอยู่แต่ว่ามันสิออกตัวใดว่าสิว่ามันเป็นแปดแปดเก้าเก้าไปพุ่นแล้วมันบ่เป็น
คันเบิ้ลก็เบิ้ลเก้าเก้าแปดแปดเจ็ดเจ็ดคิดว่านั่นน่ะ เขาเจ้าว่าเลขเบิ้ลอยู่เอ้าผู้ใดถูกแน่
มีเงินรางวัลสี่พันเจ็ดร้อยสิบ
มีคนถูกอยู่ดอกตูด
ถือกะสิบ่หลายเด้ว
เจ็ดเจ็ดนะ
เป็นสามสลับ
เจ็ดเจ็ด
มีคนถูกอยู่
นะคะจำนวนสองหมายเลข
แต่ว่าลอตเตอรี่บ่ได้ซื้อ
ได้แก่หมายเลขเจ็ดสามเจ็ดหมายเลข
เอ้า ขอให้ถูกรางวัลที่สองป๊าด ซื้อเก้าเก้า สามเจ็ดเจ็ดวันนี้แม่ตู่เอ้ย ได้ตาราง
ถือว่าน่ะ
ได้อยู่ กำไรหลายบ่บุ ถือขาเดียว ได้อยู่ล่ะ แต่ว่าหั้น บ่ได้คักเอา ได้แสนกว่าก็สิได้ กำไรอยู่บ่หลายดอกท่านผู้ชมงวดหน้าลุ้นกันใหม่ค่ะ